ละติจูดและลองจิจูดคืออะไร เราจะมีวิธีการอย่างไรในการบอกตำแหน่งของเราให้กับผู้อื่นได้รับทราบ คลิปนี้มีคำตอบครับ
เอียงวะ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 ฮะเอียงวะเอียงวะเอียงวะอย่าหาทำเอียงวะเอียงวะเอียงวะฮะเอียงวะเอียงวะ
เรามาดูกันที่เส้นแรกครับ นั่นก็คือเส้นละติจูดครับ เส้นละติจูดคือเส้นอะไร เส้นละติจูดก็คือเส้นนะครับที่ลากผ่านรอบโลกนะครับในแนวนอน ซึ่งนะครับเกิดจากการวัดค่าระยะเชิงมุมจากจุดกึ่งกลางโลกมายังผิวโลกนะครับ แล้วก็ลากเส้นนะครับรอบโลกไปนะครับอย่างทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะครับ โดยจะมีทั้งหมด 180 เส้น นักเรียนดูภาพประกอบนะครับ ซีกโลกเหนือมีทั้งหมด 90 เส้น 90 องศา และซีกโลกใต้อีก 90 เส้น 90 องศา รวมเป็น 180 เส้นครับ ซึ่งในบางครั้งนะครับ เราจะเรียกเส้นละติจูดว่าเส้นรุ้งหรือเส้นขนานนะครับ อันเนื่องมาจากนะครับ เส้นทุกเส้นนะครับจะทำการขนานกันไปนะครับ ในแนวระนาบนั่นเองครับ หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักกับเส้นละติจูดนะครับ ว่าเป็นเส้นสมมุติที่ลากผ่านโลกในแนวนอนครับ ต่อไปครับนักเรียนต้องรู้จักกับคุณสมบัติของเส้นละติจูดกันบ้างครับ จากที่ครูบอกครับเส้นละติจูดมีด้วยกันทั้งหมด 180 เส้นครับ แต่จะมี 5 เส้นสำคัญนะครับที่นักเรียนควรจะต้องจำได้นะครับ ทั้งนี้เพราะว่า 5 เส้นนี้ครับใช้ในการแบ่งเขตอากาศอย่างหยาบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับทั้ง 5 เส้นนี้กันนะครับ เส้นแรกนะครับนั่นก็คือเส้นนะครับ0องศาหรือละติจูด0องศานะครับ เราจะเรียกเขาว่าเส้นศูนย์สูตรครับ ภาษาอังกฤษก็คือ equator ครับ ซึ่งเป็นเส้นที่ลากผ่านตรงจุดกึ่งกลางโลกครับ จะแบ่งซีกโลกเหนือแล้วก็ซีกโลกใต้นะครับ ถัดมาครับนั่นก็คือเส้นที่ 23 เศษ1ส่วน2องศาเหนือครับ แล้วก็เส้นที่ 23 เศษ1ส่วน2องศาใต้ครับ มีชื่อว่าเส้น Tropic of Cancer และ Tropic of Capricorn ครับ ซึ่งนะครับตั้งแต่ Tropic of Cancer จนมาถึง Tropic of Capricorn นี้นะครับ จะเป็นบริเวณที่ได้รับแสงตั้งฉากจากดวงอาทิตย์ครับ จึงทำให้มีความร้อนค่อนข้างมากนะครับ ฉะนั้นประเทศในบริเวณแถบเขต Tropic นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีอุณหภูมิค่อนข้างที่จะสูงกว่าบริเวณอื่นๆครับ ถัดขึ้นไปอีกนิดนึงครับก็คือตรงบริเวณเส้นที่ 66 เศษ1ส่วน2องศาเหนือนะครับ แล้วก็ 66 เศษ1ส่วน2องศาใต้ครับ มีชื่อว่าเส้น Arctic Circle แล้วก็ Antarctic Circle ครับ
Okay.
ซึ่งตั้งแต่บริเวณ 23 เศษ1ส่วน2องศาเหนือนะครับ ไปยัง 66 เศษ1ส่วน2องศาเหนือ ในขณะเดียวกันนะครับ 23 เศษ1ส่วน2องศาใต้ไปยัง 66 เศษ1ส่วน2องศาใต้นะครับ จะมีมุมแสงนะครับจากดวงอาทิตย์ค่อนข้างที่จะเฉียงนะครับ มากกว่านะครับ จึงทำให้บริเวณตรงนี้นะครับไม่ร้อนมากนะครับ จัดให้เป็นเขตอบอุ่นนะครับ ดังภาพที่ปรากฏครับ สุดท้ายเลยนะครับก็คือบริเวณตั้งแต่ 66 เศษ1ส่วน2องศานะครับไปยังขั้วโลกนะครับทั้งซีกโลกเหนือและก็ซีกโลกใต้ครับก็จะจัดให้เป็นเขตหนาวนะครับเพราะว่าแสงค่อนข้างที่จะเฉียงและก็เอียงมากนะครับความร้อนจึง น้อยกว่าบริเวณอื่นนะครับแล้วก็ทำให้อุณหภูมิบริเวณนี้นะครับค่อนข้างที่จะต่ำนะครับจึงจัดเป็นเขตหนาวนั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับสิ่งสำคัญนะครับคุณสมบัติสำคัญของเส้นละติจูดนะครับนอกจากที่จะสามารถอ้างอิงพิกัดได้แล้วนะครับเรายังสามารถนะครับบอกอากาศนะครับอย่างหยาบๆเป็น3เขตคือร้อนอบอุ่นหนาวได้อีกด้วยนะครับ นักเรียนรู้จักแอปพลิเคชัน Google Earth ไหมครับ Google Earth เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้นักเรียนศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับโดยเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะครับที่นำมาผสมผสานระหว่างข้อมูลสารสนเทศนะครับภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับแล้วก็แผนที่จัดแสดงในรูปแบบของลูกโลกจำลองนะครับนักเรียนสามารถที่จะใช้ Google Earth ในการศึกษาข้อมูลเชิงพื้นที่ได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะชวนพวกเรานะครับได้ใช้ Google Earth ในการนะครับดูว่าประเทศใดบ้างมีอากาศแบบใดโดยใช้องค์ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของเส้นละติจูดในการแบ่งอากาศอย่างหยาบที่ครูสอนไปเมื่อสักครู่นะครับมาพิจารณากันลองไปดูครับ ก่อนอื่นนะครับตอนนี้Google Earth ของเรายังไม่มีเส้นละติจูดลองจิจูดนะครับเราจะต้องเสกมันขึ้นมาก่อนนะครับโดยกดไปที่ขีด3ขีดนะครับเลือกรูปแบบแผนที่แล้วก็เปิดเส้นกิจครับ เท่านี้นักเรียนก็จะได้เส้นละติจูดลองจิจูดนะครับ เอาละเราลองไปดูพื้นที่แรกครับเอาประเทศไทยเลยแล้วกัน อย่างในบริเวณประเทศไทยนะครับที่เราได้ยินกันว่าเป็นเมืองร้อนใช่ไหมครับก็เนื่องจากประเทศไทยอยู่ใน ช่วงระหว่างเส้นศูนย์สูตรกับเส้น Tropic of Cancer เห็นไหมครับนักเรียนเห็นไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้ได้รับแสงตั้งฉากอย่างมากประเทศไทยจึงเป็นเมืองที่ร้อนมากแม้ว่าภาคเหนือนะครับจะอยู่โซนบนสุดก็ดีนะครับก็ยังถือว่าอากาศร้อนอยู่ดีครับ
Okay.
ลองไปดูทางด้านซ้ายมือกันบ้างนะครับบริเวณแถบทวีปแอฟริกานะครับในระนาบเดียวกันนะครับบริเวณที่อยู่ในเขต tropic นะครับบริเวณแถบประเทศ มาลีประเทศไนเจอร์นะครับชาดหรือซูดานนะครับพวกนี้ก็จัดเป็นเขตร้อนโดยทั้งสิ้นนะครับโดยตรงนี้นะครับยังมีทะเลทรายซาฮาราซึ่งเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยใช่ไหม นะครับ ลองไปดูอีกครับ เอาเขตร้อนก่อนแล้วกัน นะครับอย่างระนาบเดียวกันไล่มาถึงอเมริกาใต้ใช่ไหมครับบริเวณเวเนซุเอลาโคลัมเบียเห็นไหมครับตรงนี้ก็เป็นอากาศแบบร้อนเหมือนกัน ลองไปดูอากาศแบบอบอุ่นกันบ้าง บริเวณแถบ ทวีปยุโรปใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าเป็นทวีปแห่งอากาศอบอุ่นนะครับและเนื่องจากยุโรปนะครับอยู่เหนือเส้น Tropic of Cancer ขึ้นไปคือตั้งแต่ 23 เศษ1ส่วน2องศาไปจนถึง Arctic Circle คือ 66 เศษ1ส่วน2องศาเห็นไหมครับมันจะอยู่บริเวณนี้พอดีเลยเราลองดูอย่างซูมเข้าไปอีกนิดหนึ่งเห็นไหมครับอิตาลีที่เป็นเหมือนรองเท้าบูทเนี่ยนะครับ จะอยู่ตั้งแต่ละติจูดที่ 44 องศาใช่ไหมครับจนถึงละติจูดที่ 37 องศาเหนือเห็นไหมครับอยู่บริเวณตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้เป็นอากาศแบบเขตอบอุ่นแน่ๆเลยนะครับ ขึ้นไปตอนเหนืออีกนิดนึงนะครับอย่างบริเวณแถบ สแกนดิเนเวียใช่ไหมครับคือด้านเหนือของนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์เนี่ยเริ่มอยู่เหนือเส้น Arctic Circle แล้วใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นอากาศที่หนาวมากๆมีหิมะปกคลุมนะครับ ยิ่งตอนบนสุดเห็นไหมครับบริเวณเส้นวงกลมอาร์กติกหรือ Arctic Circle เนี่ยเราจะพบว่าบริเวณขั้วโลกนี่จะเป็นอากาศแบบมีหิมะปกคลุมหมดเลย นะครับ เราไปดูทวีปสุดท้ายครับน่าสนใจเว็บชวนดูนะครับ อย่างทวีปออสเตรเลียนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนเห็นเส้นสีเหลืองๆไหม เส้น Tropic of Capricorn หรือ 23 เศษ1ส่วน2องศาใต้ตัดผ่านกึ่งกลางพอดีเลย นั่นแปลว่านะครับเราสามารถคาดเดาอากาศได้ว่าทางตอนเหนือของออสเตรเลียจะมีอากาศเป็นเขตร้อนและทางตอนใต้นะครับจะมีอากาศเป็นแบบเขตอบอุ่นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการนำ องค์ความรู้เรื่องของคุณสมบัตินะครับเส้นละติจูดมาใช้ในการแบ่งเขตอากาศอย่างหยาบนั่นเองครับ ครับต่อไปเรามารู้จักเส้นสมมุติในแนวตั้งกันบ้างนะครับหรือที่เราเรียกว่าเส้นลองจิจูดนั่นเองครับ เส้นลองจิจูดนะครับจะเป็นเส้นสมมุตินะครับที่วัดจากระนาบองศากึ่งกลางโลกมายังผิวโลกเช่นกันครับแต่จะลากนะครับเส้นจากขั้วโลกเหนือมายังขั้วโลกใต้นะครับในแนวตั้งซึ่งจะต่างกับเส้นละติจูดนะครับเพราะว่าเส้นลองจิจูดเนี่ยนะครับจะวาดผ่านแค่ครึ่งโลกเท่านั้นครับโดยเส้นแรกนะครับจะเป็นเส้นนะครับที่เริ่มต้นนะครับจะยึดนะครับก็คือผ่านเมืองกรีนิชประเทศอังกฤษครับ
Okay.
เราจะเรียกเส้นแรกนี้ว่าเส้น prime meridian หรือปฐมเมริเดียนนะครับ เส้น prime meridian นี้นะครับจะทำหน้าที่ในการแบ่งซีกโลกตะวันตกแล้วก็ซีกโลกตะวันออกครับอีกครั้งเมื่อกี้นะครับครูพูดถึงคุณสมบัติอีกเรื่องหนึ่งของลองจิจูดนั่นก็คือเป็นเส้นแบ่งเวลาใช่ไหมครับเอาไว้นะครับบทเรียนหน้าครูจะมาสอนเรื่องของการเทียบเวลาแล้วกันนะครับในบทเรียนนี้ขอพูดถึงลองจิจูดนะครับในแง่ของเส้นสมมุตินะครับที่จะลากผ่านไปยังตะวันตกแล้วก็ตะวันออกนะครับดูดังภาพนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด360เส้นนะครับโดยนะครับจะลากทางด้านซีกโลกตะวันตก180เส้นนะครับแล้วก็ซีกโลกตะวันออกอีก180เส้นนะครับรวมเป็น360เส้นครับ ทั้งนี้นะครับนะครับเส้นลองจิจูดนะครับนอกจากจะบอกพิกัดได้แล้วยังสามารถที่จะบอกเวลาได้อีกด้วยครับโดยบริเวณนะครับเส้นตรงข้ามกับ prime meridian คือเส้น0องศานะครับก็คือเส้น180องศานะครับเราจะเรียกเขาว่าเส้นแบ่งเขตเวลาสากลนั่นเองครับ ครับหลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของเส้นละติจูดและลองจิจูดไปแล้วนะครับต่อไปครูจะพาพวกเรามาหาค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ครับ
Okay.
ค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ก็คือการนะครับระบุที่ตั้งของสิ่งต่างๆนะครับด้วยตัวเลของศาของเส้นละติจูดลองจิจูดที่ตัดกันนะครับเป็นการ เรียกว่าบอกที่ตั้งเชิงตำแหน่งนะครับพื้นที่ต่างๆหรือตำแหน่งของสถานที่สำคัญนะครับ โดยนะครับนักเรียนดูแบบฝึกหัดบนหน้าจอนะครับอันนี้คือนะครับเกาะเกาะหนึ่งซึ่งมีเมืองทั้งหมดอยู่3เมืองใช่ไหมมีเมือง A นะครับเมือง B แล้วก็เมือง C นะครับเดี๋ยวเราจะลองฝึกหาตำแหน่งเมืองทั้ง3กันนะครับโดยวิธีการอ่านค่าพิกัดนะครับเราจะอ่านนะครับเส้นลัติจูดนะครับก่อน
Okay.
และตามด้วยอ่านนะครับค่าพิกัดของเส้นลองจิจูด นะครับในการอ่านตัวเลขนะครับจะต้องบอกด้วยนะครับว่าอยู่ทางองศาเหนือหรือองศาใต้นะครับหรือองศาตะวันออกหรือองศาตะวันตกถ้าเป็นเส้นลองจิจูดนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเกาะทั้งเกาะหรือเมืองทั้ง3เมืองนี้มันอยู่ทาง ซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้นะครับก็ให้สังเกตที่ตัวเลขนะครับอย่างเส้น ลัติจูดใช่ไหมคือเส้นค่าในแนวนอนใช่ไหมครับตัวเลขกำกับเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ นี่นะนี่คือค่ากำกับของเส้นลัติจูด ในขณะที่เส้นลองจิจูดใช่ไหมครับ เป็นเส้นแนวตั้งก็จะมีเลขกำกับอยู่ทางด้านบน นะครับด้านบน นักเรียนลองสังเกตตัวเลขครับว่ามันมากไปทางด้านไหนถ้าเป็นลัติจูดนะครับถ้าเป็นลัติจูดมันก็จะมากจากด้านบนใช่ไหมก็คือ10องศา15องศาไล่ลงไปไปจนถึง35องศา คือมากจากบนลงมาล่าง ก็แปลว่านะครับก็แปลว่า เกาะนี้อยู่ในซีกโลกใต้ ใช่ไหมครับเพราะว่าเส้นศูนย์สูตรต้องอยู่ด้านบนใช่ไหมไล่จากน้อยมามากเห็นไหมครับเราก็เดาตำแหน่งได้แล้ว ปึ๊บมันจะอยู่ทางซีกโลกใต้ถูกไหมนี่ เว็บวาดให้นะครับวาดให้ตรงนี้ปึ๊บ ทีนี้ลองจิจูดบ้างนะครับเลขมันมากจากซ้ายไปขวาใช่ไหม จากซ้ายแล้วก็ไปทางด้านขวาคือ75 80ไปถึง115องศาก็แสดงว่าซ้ายไปด้านขวาด้านขวาก็คือทางด้านตะวันออกนะครับก็แปลว่าเกาะนี้นะครับอยู่ทางด้านตะวันออกของ ทวีปใช่ไหมของแผ่นดิน ของโลกอ่ะของโลกนะครับ ระบุให้ชัดเจนเลยนะครับแปลว่านะครับเกาะทั้งเกาะนี้อยู่ทาง ซีกโลกตะวันออกเฉียงใต้คือบริเวณในคอลัมน์ตรงนี้ใช่ไหม แค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะ ระบุตำแหน่งคร่าวๆได้แล้วทีนี้เราลองละเอียดมากขึ้นครับ ครูจะลองให้พวกเราฝึกหาพิกัดของเมืองทั้ง3เริ่มจากเมือง A ก่อนแล้วกัน นะครับเมือง A ปึ๊บ นะครับเวลาอ่านต้องอ่านค่าเส้นลัติจูดก่อนตามด้วยเส้นลองจิจูดเนาะ เมือง A ครับตั้งอยู่บนเส้นลัติจูดขีดเส้นเลยปึ๊บ20องศาเขียน นะครับ ตั้งอยู่บนเส้น ลัติจูดที่20องศาองศาอะไรครับองศาใต้ใช่ไหม ในขณะที่เส้นลองจิจูดแล้วครับเราลากขึ้นไปปึ๊บ ก็คือ85องศาใช่ไหม ลองจิจูดที่ 85 องศาไปทางขวาก็คือทางด้านตะวันออก นี่ง่ายมากเลย เห็นไหมครับอ่ะต่อไปลองเมือง B บ้างเมือง B นะครับจะได้แม่นขึ้นนะครับเมือง B นะครับ อยู่บนเส้นลัติจูดเดียวกับเมือง A ใช่ไหมก็คือลัติจูดที่ 20 องศาเขียนฝั่งนี้ เขียนฝั่งนี้ ลัติจูดที่ 20 องศาใต้ ถึง ลองจิจูดที่ เท่าไหร่ครับลองจิจูด ไม่มั่นใจลากเส้นให้ชัวร์เลยปึ๊บลองจิจูดที่ 95 องศา ตะวันออก เห็นไหมครับ อ่านจากลัติจูดก่อนแล้วไปลองจิจูดเมืองสุดท้ายเมืองสุดท้ายนะครับลองดู นะครับเมือง C คือเมืองนี้นะครับ ตั้งอยู่บนลัติจูดที่ปึ๊บดูเส้นแนวนอนก่อนนะครับ ลัติจูดที่ 30 องศาใช่ไหม ลัติจูดที่ครูเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ลัติจูดที่ 30 องศาใต้ นะครับแล้วก็ลองจิจูดที่ ขีดเพื่อความชัวร์อ๋ออยู่บนเส้นเดียวกับเมือง B ใช่ไหมก็ลองจิจูดที่ 95 องศาตะวันออก นี่ครับ ง่ายมากเลยนะครับ สรุปอีกทีหนึ่งอ่านจากลัติจูดก่อนตามด้วยลองจิจูดนะครับ คำถามต่อมาครูถามว่าหากครูต้องการนะครับรู้ตำแหน่งของเกาะทั้งเกาะเลยล่ะ เราจะมีวิธีการอ่านพิกัดอย่างไร นะครับ หลายคนมองแล้วอุ้ยมันจุดตัดหลายจุดเหลือเกินครูเอฟเราจะอ่านจุดไหนล่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือเราจะต้องนะครับเขาเรียกว่าอ่านค่าช่วงระหว่างนะครับโดยการอาจจะเขียนนะครับพิกัดจำกัดพื้นที่เขาลงไปก่อนนะครับครูเอฟจะตีเส้นนะครับรอบด้านเขานะครับตีเส้นรอบด้านเขาอย่างด้านเหนือปุ๊บสุดเกาะคือจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ทางตอนใต้นะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้ปุ๊บ ครูเอาแค่นี้พอนะครับ ทางด้านตะวันตกครับปุ๊บ เห็นไหมครับ ทางด้านตะวันออกปุ๊บ นั่นแปลว่าเรากำลังจะอ่านพิกัดนี่คือพื้นที่ทั้งเกาะนี้นะครับ พื้นที่ทั้งเกาะจากการตีเส้นแอเรียให้กับเขานะครับทีนี้พิกัดจะอ่านค่าตรงไหนล่ะก็คือการอ่านค่าบริเวณจุดที่มันตัดกัน นี่รอบด้านตรงนี้นะครับ เราลองระบุก่อนนะครับใส่ตัวเลขไปก่อนอย่างตอนนี้นะครับลัติจูดเนี่ยเราจะเริ่มที่ประมาณ13องศาใช่ไหม13องศา ลองจิจูดล่ะดูจากเส้นก็น่าจะประมาณ34องศาเขียนเส้นไปก่อน นะครับฉะนั้นจึงได้ค่าลัติจูดว่า เท่าไหร่ครับ เป็นช่วงนะ ลัติจูดที่ 13 องศาใต้ถึง เห็นไหม ถึงเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่ 13 องศาถึงปึ๊บ ถึง 34 องศาใต้ นี่เห็นไหมครับ ได้ช่วงแล้ว ก็คือช่วงนี้ ทั้งช่วงเลย เห็นไหมครับ ต่อไป ลองจิจูดบ้างนะครับ ลองจิจูด ลองจิจูดก็อ่านจากด้านบนใช่ไหม คือค่าที่ คุยสีน้ำเงินนะครับ ลองจิจูดที่ค่าที่ เท่าไหร่เนี่ย 78 78 เนาะ โดยประมาณนะครับ กับ 111 องศา เห็นไหมครับ ลองจิจูดที่ 78 องศาตะวันออกใช่ไหมผมอยู่ทางด้านซีกโลกตะวันออกถึง 111 องศาตะวันออก นี่นะครับ เราก็จะได้พื้นที่ของเกาะทั้งเกาะแล้วไม่ยากเลยนะครับ พื้นที่เกาะทั้งเกาะแล้ว นะครับ สรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่าวิธีการอ่านค่าพิกัดนะครับ หากเป็นตำแหน่งอย่างเมืองนะครับ ที่มันอยู่ตรงจุดตัดนะครับ อาจจะไม่เป็นพื้นที่อย่างเงี้ยนะครับ สามารถอ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น ทั้งพื้นที่ที่เป็นแอเรียแบบนี้นะครับ ก็ใช้วิธีการหานะครับ ช่วงระหว่าง เส้นลัติจูดกับลองจิจูดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการหาพิกัดทางภูมิศาสตร์นั่นเองครับ
เอียงวะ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 ฮะเอียงวะเอียงวะเอียงวะ อย่าหาทำ เอียงวะเอียงวะเอียงวะฮะเอียงวะ